สวัสดีครับ เมื่อวานน้ำไม่ท่วม วันนี้ท่วมแล้วนี่ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูที่ดักปลาก่อน นี่พอท่วมเราก็ได้ดักปลา นี่ เป็นไงครับ ดูก่อนครับ ท่วมแล้วครับ ท่วมแล้วครับ ดูก่อนครับนี่เป็นไงครับ เป็นยังไง เดี๋ยวตอนเย็นถ่ายใหม่ ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยว ตลาดก่อน ให้ดูครับน้ำไหลนะครับ ไหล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  ไปดูนะครับ นี่ตัวผม นี่ตัวผม อันนี้เสี่ยห้ง เสี่ยห้งเข้ากล้องหน่อยดิเสี่ยห้ง เข้ากล้องหน่อยดินี่ เข้ากล้องหน่อยโอ้โห โอ้สวยเว้ยสวยเว้ย เอาแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ